รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพและล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ตอนแผลเป็น
อร่อยจังเลย
อืมอืมอร่อยจัง
มามามาเราช่วยกินนะอืม
ต้นน้ำทำไมทำอย่างนี้ ยังกินไม่อิ่มเลย เอ๊ะต้นน้ำมาทำไมทำอย่างนี้ มานี่มานี่มานี่
ตามมาสิ ตามมาไม่ทันหรอก แน่จริงก็ตามมาเซ่
หนีเหรอ มานี่ เอ๊ะฉีดน้ำใส่ฉันเลยนี่
เย็นเย็นเย็น เอาอีก เอาอีก
เอ้นี่แน่ นี่แน่
เออ พ่อซื้ออ่างน้ำเป่าลมมา เราเอามาใส่น้ำเล่นกันดีกว่า
เล่นน้ำกัน เย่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  เฮ้ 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 เฮ้เดี๋ยวก้องแก๊งไปเปิดก๊อกน้ำ
เย้ น้ำเต็มแล้ว มาเล่นน้ำกัน มาเล่นน้ำกัน
เออเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน เฮ้ เฮ้สนุกจังเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเย็นเย็นเลยอะ
สบายจังเลย ขอนอนหลับสักงีบนะ
นี่แน่นี่แน่
อืม เดี๋ยวเหอะ
เฮ้ยยายา ฮ่าฮ่าฮ่าอุ๊ยลืมไปเลยแผลที่ขาหายหรือยังอะต้นน้ำ
หายแล้วมั้ง เพราะว่าไม่เจ็บแล้ว แล้วสะเก็ดแผลก็หลุดออกหมดแล้วด้วย นี่ไง
เย้ทำไมเนื้อตรงแผลเป็นแบบนี้ล่ะ
เห็นพ่อบอกว่าผิวหนังที่เป็นแผลเนี่ย ถ้าแผลหายแล้ว ตรงนั้นอาจจะเป็นแผลเป็น
ฮะแผลเป็น เป็นได้ยังไงน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ถามพ่อดีกว่านะ พ่อครับ
ไหน ขอดูรอยแผลเป็นหน่อยสิ
นี่ครับ
นี่คือแผลเป็น ซึ่งทุกคนที่เป็นแผลอาจจะมีรอยแผลเป็น บางคนมีรอยมาก บางคนมีรอยนิดเดียว สำหรับแผลเป็นต้นน้ำไม่ถือว่าเป็นรอยเยอะนะ กำลังดีเลย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เป็นกระบวนการซ่อมแซมบาดแผลในผิวหนังของร่างกาย ไม่เพียงแค่ผิวหนังนะ อวัยวะเนื้อเยื่อต่างๆ ถ้าเป็นแผล ร่างกายก็จะซ่อมแซมให้แผลนั้นหายสนิท
แล้วทำไมไม่หายสนิทเหมือนเดิมล่ะครับ ทำไมต้องเป็นรอยแผลเป็นให้เห็นอย่างนี้ด้วยล่ะครับ
ในกระบวนการสร้างเนื้อเยื่อเพื่อทดแทนเนื้อเยื่อเก่าที่เป็นแผลฉีกขาดบาดเจ็บ แต่เนื้อเยื่อใหม่นี้จะสร้างต่างไปจากเนื้อเยื่อเดิม เนื้อเยื่อปกติสร้างแบบหนึ่ง แต่เนื้อเยื่อที่สร้างมาทดแทนเนื้อเยื่อเก่าก็สร้างอีกแบบหนึ่ง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้จะช่วยให้บริเวณที่เคยเป็นแผลอ่อนแอลง อาจทำให้เกิดภาวะผิดปกติ บางคนเป็นแผลที่นูนขึ้นมาเรียกว่าคีลอยด์
คีลอยด์เป็นยังไงอะครับ จับได้ไหมครับ
ได้สิ นี่เป็นแผลจากการผ่าตัดไส้ติ่งของพ่อ เมื่อตอนปลายปีไง
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บแล้ว นานๆไปแผลเป็นนูนๆ ก็อาจจะเรียบลงก็ได้ เหลือรอยจางๆอย่างนี้
ถ้าไม่ดูใกล้ๆก็ไม่เห็นเลยครับ ลุงหมอไปโดนอะไรมาครับ
ตอนเด็กๆ เล่นซนจนคิ้วแตกนะสิ
พ่อเคยเป็นเด็กด้วยเหรอครับ ผมนึกภาพไม่ออกเลยอะ
เคยสิ ผู้ใหญ่ทุกคนเคยเป็นเด็ก และเด็กทุกคนก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ กว่าจะถึงวันนั้น เราจะมีแผลเป็นมากมายเลยล่ะ
โอ้ไม่ดีเลยครับ ผมไม่อยากมีแผลอะไรเลยอะ
พ่อว่าแผลเป็นเป็นเหมือนรอยที่บันทึกชีวิตนะลูก เป็นรอยประสบการณ์ให้เราระวังตัว แผลเป็นอาจเป็นแค่รอยที่มีสีต่างออกไปจากผิวหนัง หรือเป็นรอยนูนแดงขึ้นมาก็ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายๆปี แผลเป็นเหล่านี้จะค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงแค่รอยจางๆ แต่ถ้าใครมีแผลเป็นที่ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจ สามารถไปโรงพยาบาลปรึกษาคุณหมอ เพื่อลบรอยแผลเป็นได้นะครับ